สวัสดีค่ะนำเสนอยำมะม่วงสูตรโบราณของทางภาคเหนือกันนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ นี่ค่ะคือมะพร้าวคั่วนะคะมะพร้าวขูดแล้วก็นำไปคั่วค่ะ ต่อมามีหอมแดงเจียวค่ะ ถั่วลิสงคั่วบดหยาบนะคะ น้ำตาลทราย พริกแห้งทอดนะคะ พริกป่นนะคะ กระเทียมเจียวนะคะ น้ำปลา น้ำตาลนะคะ ปรุงรสค่ะ แล้วก็หนังหมูหั่นบางๆ แล้วก็หมูสับนะคะ แล้วก็นำไปรวนค่ะ นอกจากนั้นก็ยังจะมีมะม่วงที่ใช้นะคะ เป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ นี่ค่ะ ขูดให้ละเอียดเลยนะ แล้วก็บีบเอาน้ำออกแบบนี้ค่ะ เพื่อให้รสเปรี้ยวออกไปนะคะ และขั้นตอนต่อมานะคะ ก็คือนำส่วนผสมทุกอย่างค่ะ มาผสมกันแบบนี้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ปรุงรสแล้วก็ชิมค่ะ ดูหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ รสชาติก็จะเปรี้ยวอมหวานกลมกล่อมนะคะ แล้วก็มันด้วยมะพร้าวคั่วนั่นเองนะคะ แล้วก็ค่ะตักเสิร์ฟโดยใช้ใบชะพลูรองจานก่อนนะคะ แล้วก็พริกขั่วค่ะ แบบนี้ค่ะ หน้าตาก็น่าทานแบบนี้ค่ะ ใครสนใจก็ลองทำกันดูนะคะ ทำขายหรือทำกินก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ